ตำนานสองเทพศักดิ์สิทธิ์ ผู้ปกป้องคุ้มครอง คนไทยอยู่กับความเชื่อมาช้านานแต่โบราณ หากเอ่ยถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หลายคนคงนึกถึงสิ่งที่เหนือธรรมชาติ มีพลังอำนาจให้ได้ทั้งคุณทั้งโทษได้ หรือสามารถดลบันดาลให้เป็นไป ให้สำเร็จดังใจปรารถนา ในบทความนี้ขอนำเสนอเรื่องความศักดิ์สิทธิ์ของเทพผู้คุ้มครอง ท้าวหิรัญยพนาสูร เชื่อกันว่าเป็นอสูรเทพ ผู้คุ้มครองประจำพระองค์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งเมื่อปีพุทธศักราช 2449 พระองค์เสด็จประพาสมณฑลพายัพ เมื่อจะออกเดินทางไปยังในป่า ผู้ที่ติดตามเสด็จ พากันกลัวว่าจะเกิดพยันตราย พระองค์จึงได้ทรงพระกรุณาดำรัสเพื่อให้เหล่าเจ้าใหญ่นายโต คลายกังวลว่า เมื่อจะเสด็จไปที่ใด คงจะมีเทวาและปีศาจ หรืออสูรอันเป็นสัมมาทิฏฐิ คอยติดตามป้องกันพยันตราย มิได้ให้ก้ำกลายพระองค์ และบริพารผู้โดยเสด็จ จากนั้น มีผู้ติดตามเสด็จได้กล่าวถึงความฝันอันแปลกว่า เห็นชายรูปร่างล่ำสันใหญ่โต แจ้งว่าชื่อหิรันเป็นอสูรชาวป่า จะมาตามเสด็จอารักขาดูแล ระวังไม่ให้พยันตรายทั้งปวงมาก้ำกลายพระองค์และข้าราชบริพาร พอทรงทราบความจึงมีพระราชดำรัสให้เหล่าข้าราชบริพารจัดอาหารสักการะบูชา ไปเส้นที่ในป่าริมพระพรา เมื่อถึงเวลาเสวยค่ำ ทุกวันได้โปรดเกล้าให้แบ่งพระกายาหารจากเครื่องเสวยไปตั้งเส้นเสมอ หลังจากที่เสด็จประพาสมณฑลพายัพแล้วข้าราชบริพารก็พร้อมกันเชิญท้าวหิรัญยอสูรให้ตามเสด็จเมื่อเสด็จออกจากกรุงเทพด้วยตลอดมา พระสยามเทวาธิราช ถูกสร้างขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 4 โดยมีความเชื่อกันว่า ทรงเป็นประมุขของเทพารักษ์ที่ปกปักรักษาบ้านเมือง มีเทพบริวารสำคัญ ได้แก่พระเสื้อเมือง พระทรงเมือง พระหลักเมือง พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 ทรงเคารพบูชาพระสยามเทวาธิราชเป็นอย่างสูง ทรงถวายเครื่องสักการะเป็นประจำทุกวัน และทรงถวายเครื่องสังเวยทุกวันอังคารและวันเสาร์ก่อนเวลาเพล กับโปรดเกล้าให้จัดพิธีสังเวยเทวดาในวันขึ้น1ค่ำเดือน 5 ตรงกับวันขึ้นปีใหม่ ทางจันทรคติแบบโบราณด้วย ทั้งเป็นที่ล่ำลือกันว่าพระสยามเทวาธิราชนั้นศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนัก หม่อมหญิงเจ้าพูนพิสมัย ดิศกุล พระธิดาในสมเด็จพระบวรวงศ์เธอ กรมพระยาดำรง ราชานุภาพ พระราชโอรสในรัชกาลที่ 4 ทรงเล่าว่าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดการศึกษาประวัติศาสตร์ มีพระราชดำริว่า ประเทศไทยมีเหตุการณ์ที่เกือบจะต้องเสียอิสรภาพมาหลายครั้ง แต่เผอิญให้มีเหตุรอดพ้นภยันตรายได้เสมอมา คงจะมีเทพยดาที่ศักดิ์สิทธิ์คอยอภิบาลรักษาอยู่ สมควรที่จะทำรูปเทพยดาองค์นั้นขึ้นสักการะบูชา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พระวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าประดิษฐวรการ ปั้นหล่อเทวรูปสมมุติขึ้น ถวายพระนามว่า พระสยามเทวาธิราช ประดิษฐานณพระที่นั่งทรงธรรม ในหมู่พระที่นั่งพุทธมณเฑียร ในพระอภินาวนิเวศ ในสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 พระองค์ได้สร้างเทวรูปที่เหมือนกับองค์พระสยามเทวาธิราชขึ้นอีกหนึ่งองค์ โดยข้อมูลจากมติชนกล่าวว่า เป็นพระป้ายที่พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต มีลักษณะเป็นเทวรูปหล่อทรงเครื่องกษัตริยาธิราช พระหัตถ์ขวาทรงพระแสงขรรค์ พระหัตถ์ซ้ายจีบเสมอพระอุรา เหมือนกับองค์พระสยามเทวาธิราช แต่พระพักตร์ลักษณะเหมือนพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ประดิษฐานในซุ้มเรือนแก้วแบบเก๋งจีน ทำด้วยไม้จันจำหลักลงรักปิดทอง มีฉัตรทอง5ชั้น ตั้งอยู่สองข้าง จารึกพระปรมาภิไธยด้านหลังซุ้มเรือนแก้วเป็นภาษาจีน แต่ในอีกความเชื่อหนึ่งของจีน พระสยามเทวาธิราช มีป้ายชื่อแปะที่หลังพระพุทธรูป ตามความเชื่อของทางจีนที่บูชาผีบรรพบุรุษ